สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกัญญ์อีกแล้วนะคะ ในวันพุธที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่ สอง วันที่เราเรียนไปแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องแรงแล้วก็เกี่ยวกับพลังงานน้ำนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับพลังงานลมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานลมกันเลยนะคะ
พลังงานลม เป็นการนำลมมาใช้ประโยชน์จะต้องอาศัยกังหันลมค่ะ ในการเปลี่ยนพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมเป็นพลังงานกลก่อนนำไปใช้ประโยชน์ ที่สำคัญพลังงานลมใช้ไม่มีวันหมดค่ะ และกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากลมจะไม่ปล่อยของเสียที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมออกมาด้วยค่ะ พลังงานลมเป็นพลังงานตามธรรมชาติ เราใช้พลังงานลมผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้กังหันลมเปลี่ยนพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมให้เป็นพลังงานกล และต่อเข้ากับสายส่งกลางเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
รู้จักไหม พลังงานลม ตั้งแต่โบราณกาลมานับพันปี ผู้คนใช้ประโยชน์จากพลังงานลมสำหรับแล่นเรือข้ามมหาสมุทรในการเดินทางหรือการติดต่อค้าขายข้ามโลก และยังใช้กังหันลมในการเกษตรกรรมอีกด้วย สายลมมาจากอากาศที่เคลื่อนไหว เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงอุ่นๆลงมายังโลก อากาศที่อบอุ่นก็จะลอยขึ้นข้างบน ส่วนอากาศที่เย็นกว่าก็จะลอยไปแทนที่ เป็นพลังงานไหลเวียนจนเกิดเป็นสายลมพัดมา ลมจะเย็นสบายหรือแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ภูมิภาค อากาศและฤดูกาลอีกด้วย พลังลมแตกต่างกันตามความแรง เช่น แรงลมปานกลาง พร้อมฝนตก เรียกว่าลมพายุฝน หรือลมที่มีกำลังแรงมากๆก็เรียกว่าทอร์นาโด พลังงานลมมีประโยชน์มากมาย เราจึงพยายามนำพลังงานลมมาใช้ เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาดและหมุนเวียนมาใช้ได้ใหม่ตลอด โดยใช้กังหันลมเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ พลังงานลมจึงนับเป็นเพื่อนแท้แก่โลกและสิ่งแวดล้อมจริงๆ
ไงบ้างคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานลมกันไปแล้วนะคะ ส่วนงานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้หนูเขียนคำว่ากังหันลมทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเรียนรู้วิธีการเขียนแล้วก็การสะกดคำทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ จะมีทั้งคำภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆจะเห็นมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เวลาทำงานอย่าลืมนะลูก เราต้องเขียนหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างคุณครูการเขียนหนึ่งบรรทัดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบรรทัดที่สอง เด็กๆก็ต้องเริ่มบรรทัดแรกนะคะ เริ่มจากเขียนกอไก่ก่อนนะลูก ตามด้วยไม้หันอากาศนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ อ่า กอไก่แล้วนะคะ หลังจากที่เด็กเขียนกอไก่เสร็จแล้วนะลูก ตามด้วยไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็ตัวงองูนะลูก กอไม้หันงอ กัง หอหีบนะคะ เขียนหอหีบต่อ ตามด้วยไม้หันอากาศ แล้วก็ นอหนูนะคะ หอไม้หันนอหัน ตามด้วยตัวลอลิงนะคะ แล้วก็มอม้า ลอโอมอลม รวมกันนะคะ กังหันลม มันอ่านได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คืออ่านแบบผสมคำหรือสะกดตามรูปคำนะคะ ก็คือกออะงอกัง หออะนอหัน ลอโอมอลม รวมกันนะคะ กังหันลม เราได้คำภาษาไทยกันแล้วนะคะลูก ก็ อ่านอีกแบบนะคะ ก็ไม่หัน งอ กัง หอ ไม่หัน นอ หัน ลอโอมอลม รวมกันนะคะ กังหันลม เดี๋ยวเรามาเขียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ตัว W I N D ตามด้วยตัว M แล้วก็ตัว I L สองตัวเราจะเรียกว่า Double L นะคะ ภาษาอังกฤษคำว่ากังหันลมคือ windmill แปลว่ากังหันลมนะคะ อีกรอบนึงนะคะ windmill กังหันลมค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนสิบคำนะคะ แต่ถ้าเด็กๆกลัวจำไม่ได้หรือเขียนไม่ถึงสิบคำ ให้เด็กๆเขียนเลขกำกับตรง เส้นบรรทัดข้างหน้าของเส้นบรรทัดสีแดงตามตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนครบสิบคำแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเขียนคำว่า กังหันลมกันต่อเลยนะคะ อย่าลืมบรรทัดสุดท้ายต้องเขียนชื่อนะลูก เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันต่อนะคะ คำที่สามนะคะ เริ่มจากกอไก่ ตามด้วยไม้หันอากาศงองู หอหีบ ไม้หันอากาศ นอหนู ลอลิง มอม้านะคะ W I N D M I L L ถ้ามี L สองตัวคือ Double L นะคะ คำที่สี่นะลูก เด็กๆต้องเขียนให้ถึงสิบคำนะคะ คำว่ากังหันลมนะคะ ก็ไม่หันงอกัง หอไม่หันนอหัน ลอโอมอลม W หรืออีกอย่างที่เราเรียกกันคือตัว W นั่นเองนะคะ I N D M I L L นะคะ กังหันลม ภาษาอังกฤษ windmill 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 กังหันลมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ภาษาไทย กังหันลม ภาษาอังกฤษ windmill windmill กังหันลมนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องเขียนให้ถึงสิบคำนะคะ ก็ไม่หันงอ กัง หอไม่หัน นอ หัน ลอโอ มอ ลม ภาษาอังกฤษ W I N D M I L L windmill กังหันลมค่ะ เด็กๆก็เขียนให้ครบสิบคำนะคะ ใครเขียนครบสิบคำแล้วสามารถส่งให้คุณครูกัญตรวจได้ในกลุ่มไลน์เลยนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ W หรือเรียกอย่างหนึ่งคือตัว W นะคะ W I N D M I L L windmill อีกรอบหนึ่งนะคะ windmill กังหันลม กังหันลม windmill windmill กังหันลม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ